สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำถังอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับเป็นถงังไร้ควันนะครับใช้แก๊สก็ได้นะครับหรือจะใช้เตาถ่านนะใจถ่านอังโลนะครับแค่เอาเตาแก๊สออกก็ใช้ถ่านได้นะครับหรือจะใช้เตาแก๊สเราก็ใช้เตาแก๊สเตาแก๊ส 7A นะครับท่อจะยาวกว่าในท้องตลาดทั่วไปเพื่อจะได้ ท่อจะได้ออกมาด้านนอกถังเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับแล้วเตาเราจะหนานะครับอุปกรณ์ตัวนี้เราจะมีแผ่นกรักความร้อนนะครับวางบนเตาแก๊สหรือเตาถ่านให้ด้วยนะครับแล้วก็มีที่แขวนเราแถมให้10อันนะแขวนสแตนเลสเป็นแขวนเป็นชิ้นหรือแขวนเป็นตัวเลือกได้เลยนะครับแล้วถังเราเนี่ยนะครับเป็นถังหนานะครับเป็นถังน้ําหวาน เป็นถังน้ําหวานเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวสารพิษนะครับแล้วเราจะแบ่งเป็น2ชิ้นนะครับเป็น2ชิ้นเหมือนปินโตนะครับยกแยกได้นะครับก็ชมรายละเอียดในคลิปได้เลยนะครับสนใจคุณลูกค้าก็โทรต่อติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์ข้างล่างหรือทางช่อง Facebook ทางไลน์ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเ่ินชมคลิปครับครับสวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำพอดีลูกค้าได้สั่งถัองอบเป็ดอบไก่อบหมูแดงอบหมูกรอบอบหมูแดงอบหมูกรอบนะครับไร้กวนจะใช้ถ่านก็ได้นะครับหรือจะใช้แก๊สก็ได้เป็นถังน้ำหวานนะครับถังเราเนี่ยครับ ทำ,ทำเป็นสองชิ้นเหมือนปินโตนะครับเพื่อสะดวกในการขนย้ายนะครับอันนี้ใส่แก๊สก็มีหัวปรับสายที่ใส่แก๊สได้เลยนะครับใส่แก๊สแต่ว่าเตาแก๊สของเราเป็นเตาแก๊สพิเศษนะครับเวลาใส่แล้วนะครับจะพ้นออกมาจากตัวฐานาาฐานถังเลยเพราะเราเป็นท่อยาวซึ่งถ้าเป็นของอแบบอื่นนะครับขับให้ดูง่ายๆนะครับถ้าเป็นรุ่นแบบนี้ ท่อจะสั้นนะครับรุ่นแบบนี้ท่อจะสั้นเวลาวางปุ๊บเนี่ยมันจะไม่พ้นออกมาแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับเขาเป็นรุ่นต่อท่อท่อจะยาวนะครับเป็นท่อจะยาวเวลาใส่ในทางแล้วก็จะพ้นออกมาด้านนอกนะครับพอเราใส่เซนเตอร์พอดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในการรายละเอียดนะครับรายละเอียดด้านในอันนี้ฝาปิดนี่ครับมาดูด้านในนะครับเราจะมี แถมให้สิบอันก็คือสแตนเลสแขวนสําหรับไว้แขวนนะครับอันนี้แขวนเป็นชิ้นนะครับีนลูกค้าสั่งอย่างละห้าเลยนะครับอันนี้แขวนเป็นตัวแขวนเป็นตัวคือเอาหัวใส่ตรงคองนี่เลยนะครับแขวนเป็นตัวแล้วดูด้านล่างอันนี้ใส่แก๊สนะครับใส่แก๊สถ้าเกิดใส่ถ่านเนี่ยก็ไอตัวนี้แผ่นกระจายควาแผ่นตัวนี้จะปิดอย่างนี้เลยครับอันนี้แผ่นแผ่นปิด นะครับแผ่นปิดครับด้านในนะครับอันนี้วางเตาแก๊สแล้วนะครับวางเตาแก๊สแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่วางเตาแก๊สนะครับถ้าเกิดไม่วางเตาแก๊สนะคุณลูกค้าก็เอาเตาแก๊สออกแล้วก็เป็นวางเป็นเตาถ่านได้เลยนะครับนี่ครับช่องนี้ถ้าวางถ่านเนี่ยช่องนี้นะครับช่องนี้เป็นช่องเติมถ่านนะครับส่วนช่องล่างนี่ครับช่องเล็กเนี่ย อันนี้ใส่ตาใส่เตานะครับเราเป็นช่องๆอ,อยู่นะครับเป็นเปิดได้เนี่ยเปิดได้นะเราก็ทําให้แข็งแรงนะครับแข็งแรงนีนที่ช่องเติมถ่านอันนี้ใช้แก๊สนะใช้แก๊สอันแผงวางแผ่นกระจายความร้อนได้ด้านในนะครับรุ่นนี้นะครับก็พิเศษรุ่นนี้อีกที่เรามีนะคือ,อลูกค้าได้สั่งเพิ่มจะสามารถาปิ้งปิ้งพวก ชิ้นเล็กๆนะครับปิ้งหมูปิ้ง,งไก่ชิ้นเล็กๆเ,เนี่ยลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับลูกค้าสั่งเพิ่มแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเวลาเราจะใส่ลงไปด้ดานในนะครับด้านในครับเวลาจะใช้ปิ้งด้านในนะครับนี่ครับนี่ นี่ครับก็วางได้เลยนะครับวางได้เลยวางปิ้งได้เลยอย่างนี้นะครับวางปิ้งได้อย่ายเลยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะใส่ให้ดูครับเวลาปิ้งด้านในนี่ครับสามารถปิ้งอย่างนี้ได้เลยนะครับปิ้งเล็กๆนะฮะชิ้นเล็กๆพวกปีกไก่อะไรเงี้ยปิ้งอย่างนี้ได้เลยนะครับใช้แก๊สใช้ถ่านได้แล้วเราก็เอาฝาปิดอบไปเลยนะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับก็อันนี้ก็สั่งสั่งซื้อพิเศษนะครับสําหรับอตะแกรงปิ้งวงอย่างนี้นะครับสั่งซื้อพิเศษเนี่ยบางทีเขาก็ไปอบ ไปอบอบกล้วยได้นะครับถ้าเกิดเอาหลายๆชั้นเนี่ยทำหลายหลายชั้นก็สั่งได้นะครับเพื่อจะไปเรียกกล้วยตากอะไรทัศน์หนาเงี้ยก็ทําได้เหมือนกันนะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับนี่ครับรูปร่างเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้าครับก็สนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสําหรับอ่า เตาอ,อบปิ้งย่างไร้กว่ยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ